วันที่ 3 ของเดือน 4 เลยนะคะ เป็นวัน ที่ 3 เดือน 4 วันเสาร์อาทิตย์นะคะ จอยไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ก็กินแซนด์วิชอกไก่ อเมริกาโน่เฟรนช์ฟรายทอด หอมทอดนะคะ แล้วกิน ในรถระหว่างไปเที่ยวค่ะ
ก็เราก็ขับมาถึงพัทยาแล้วนะคะ แล้วก็มาเดินตลาดนาเกลือนะ
เราก็เข้าที่พักนะคะ แล้วก็รีบมาที่ตลาดนาเกลือนะคะ เพื่อซื้อของสด ไปทำอาหารกินสำหรับเย็นนี้นะคะ ซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งซื้ออะไรพวกนี้ค่ะ มันค่อนข้างจะสดมากเลยนะสำหรับตลาดนาเกลือที่นี่เลย ราคาก็ใช้ได้อยู่
มาแล้วนะ เมื่อกี้นี้ไปตลาดนาเกลือมา
พวกมึงอย่ามาช่วยกันทำเดี๋ยวพวกมึงมาช่วยกันล้างเลย
เหม็นคาวอ่ะ เอาขอสกอตไบรท์หน่อย อยู่นี่มาหยิบ บอกว่าเหม็นคาวนะ
เนี่ยไม่ต้องใส่สเวฟเห็นปะที่กูบอก เอาใครอ่ะ นี่ของกูของกู
อีดอกไม่เคยกิน
ไหนอะ
มี
มึงจากตีหีมาแล้ว ไปหนีนอนอีสากอีสากออกมาเลย จากตี จากตีมา
เป็นขากลับแล้วนะจ๊ะ แล้วก็รวมตัวกันกินบุฟเฟ่เนื้อบุฟเฟ่ซูชิอะไรพวกเนี้ยค่ะ เป็นแนวแนวชาบูปิ้งย่างนะคะ อร่อยมาก ตอนนี้เปรี้ยวๆนี่คือกำลังกินมะนาวอยู่ ก็เข้าสู่วันที่ 5 นะคะ ของเดือน 4 เราไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ เราก็เลยเลือกมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เป็นเส้นหมี่กับเส้น เล็กรวมกันนะคะ ตอนเย็นเราก็กินตัว ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยค่ะ
เหนื่อยมาก อยากกินแบบ อยากกินอะไรสักอย่าง ที่แบบไร้สาระเยอะๆอะไรเงี้ย ก็เลยมาแวะเซเว่น เดี๋ยวว่าจะกินขนมกรอบๆนั่นแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด กินอันนี้ห่อหนึ่ง ตื่นมาเช้าวันที่ 6 แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ ตื่นเช้ากว่าเดิมสัก5 นาที10 นาทีเนาะ ตอนแรกจะมา ปิ้งไก่ แต่ว่า ปิ้งไม่ได้เพราะว่าไก่ในออฟฟิศอะมันยัง ที่มันย้ายมาเป็นตู้แช่เย็นอะมันยังไม่ละลาย หน้าอืดมากเลยอะ แล้วดูสิวดิ สิวเยอะมาก
ไปเปิดประตูบ้านเสร็จแล้วจอยก็มาทำสลัดผักกินนะคะ แต่ว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะ ก็จะใช้เป็นพวกถั่วโรยกินเครื่องเป็นเครื่องเคียงไปนะคะ แล้วพอไปทำงานสายๆประมาณช่วง 10 โมงจอยก็สั่งอเมริกาโน่มากินนะคะ สั่งมาจากเซเว่นแบบไร้น้ำตาลเหมือนเดิม ส่วนตอนเย็นจะก็ไม่ใช่ตอนเย็น ตอนเที่ยงจอยกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ที่ทำงาน กินแบบพิเศษนะคะ ก็ค่อนข้างจะเส้นเยอะอยู่ จอยรู้สึกอยากกินเส้น
ถึงเวลาเลิกงานแล้ว ก็มาหาข้าวกิน มาแวะกินร้านสเต็ก สั่งข้าวหน้าไก่เทริยากิ อันนี้แย่งเขากินนิดนึง สั่งมาแล้วข้าวหน้าไก่เทริยากิ เฟรนช์ฟรายด้วย ตื่นนอนแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 7หน้าเกิดหน้ากากนิดนึง เมื่อคืนนอนแบบนอนเร็วนะ ก็โอเคแบบหลับลื่นนอน 4 ทุ่ม แบบมันทำให้รู้สึกเฟรชขึ้นเยอะเลยอะเพราะว่าแต่ก่อนนอนประมาณเที่ยงคืนเนี่ย นอนแล้วแบบง่วง อันนี้ตื่น 7 โมงกว่า ตื่นมาก็กินน้ำแบบคนเราก็ต้องกินน้ำอะเนาะแต่กับข้าวไม่ได้ทำอะไรกินไปเลย ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันข้าวไม่ได้ทำอะไรไปเลย
ว่าจอยนะคะไม่ได้เตรียมข้าวเลยจอยก็เลยซื้อตัวข้าวเหนียวป่นปลาดุกปลาดุกย่างแล้วก็หมูแดดเดียวย่างนะคะ มากินในรถก่อนทำงานนะคะ เป็นมื้อเช้าค่ะ ช่วงสายๆจอยก็กินตัวขนมปังไส้สังขยานะคะ มีพี่ทีมงานเขาใจดีเอามาให้ แล้วก็ตอนเที่ยงก็กินตัวป่นปลาดุกเหมือนกัน แล้วก็หมูปิ้งเหมือนกันนะคะ กินกับข้าว
ตัวเดิมเลยที่เราซื้อ แล้วก็พวกนี้นะคะถั่วเดิมๆของเรา ซื้อพวกนี้ไปด้วย มันเอาไว้กินกับนม แล้วก็ซื้อปลากระป๋องนะคะไว้ไปกินกับไข่ต้ม แล้วก็ซื้อนี้ด้วยนะคะทูน่าสเต็กในน้ำมัน ซื้อได้หลายอย่างอยู่นะ น่องไก่ ไม่ถึง100อะ ทั้งน่องไก่ทั้งตัวเนื้อไก่ เสียดายหน่อยนึงนะว่าวันนี้มีแต่แค่ <coughs> green oak leaf อะตัวผักอีกอย่างหนึ่งไม่มี อุ้ย อุ้ย อันนี้ก็น่าจะกินได้นะ มันจะขมป่ะเนี่ย ซื้อ2อันนี้ไปนะคะ เป็นสลัดเมกกับตัว ผักอีกอันหนึ่งไป
ช่วงเย็นนะคะจอยก็ไม่ได้ไปทำข้าวกินนะคะ
เรามาแวะกิน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อนะคะแบบกินพิเศษเอาทุกอย่าง
ก็แวะซื้อ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อเส้นเล็กนะคะทาน
หิว แล้วก็เดินไปซื้อมะม่วง
ก่อนจะเข้าบ้านแล้วก็กินมะม่วงกะปิด้วยค่ะ
กะปิมาแทะกิน
รสชาติใช้ได้อยู่นะ ชามละ40 50ชามละ50ก็ทำการอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ทำสลัดเตรียมไว้นะคะ ใส่กระปุก2กระปุกเป็นผักใบเขียวล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็โรยถั่ว เพราะว่าตอนเช้าจะได้มากินได้เลย ก็คือแค่ใส่น้ำสลัดโชยุตอนเช้าเท่านั้น ก็เอาขึ้นรถแล้วก็ไปกินต่อได้เลยค่ะ เห็นเนอะจอยก็ ใช้ตัวอกไก่ที่ซื้อมาค่ะ ล้างด้วยโซเดียมคาร์บอเนต แล้วก็เอาไป ทำให้สุกนะคะ ผ่านไมโครเวฟนะคะ กลับหน้ากลับหลังแล้วก็มาหั่นนะคะ เตรียม ใส่กล่องไว้กล่องหนึ่งนะคะ เพื่อจะเป็นโรย เพื่อกินควบคู่กับสลัดนะคะ ให้มันอยู่ท้อง เพราะเรากินสลัดอย่างเดียวไม่ได้หรอก มันต้องมีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะ อันนี้เนื้อไก่มันก็จะออกขาวๆนะคะ เพราะมันไม่มีไขมันไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ กินได้เยอะได้มากเลยนะคะ ปกติเวลานักเวทเล่นกล้ามเนี่ยเขาจะกินตัวไก่ปั่นกับบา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 นี่แหละ เพื่อจะเสริมสร้างตัวโปรตีนให้กับร่างกายนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่8แล้วนะคะ
ตอนเช้ารวบเที่ยงนะคะ เราก็กินตัวอกไก่ย่างสันในไก่ย่างกับน่องไก่นะคะ แล้วก็ตัวน้ำเต้าหู้นะคะ พอตกตอนเย็นก็กินมะม่วงเปรี้ยวนะคะ แล้วก็กินข้าวยำไก่แซ่บในรถนะคะ
แล้วก็กลับมาบ้านแล้วนะ แล้วก็ทำการ เจียวไข่แบบนิดหน่อย อันนี้กิน2คน แล้วก็ยำไก่แซ่บที่ซื้อมา
จากนะคะ มีข้าวยำไก่แซ่บสลัดอกไก่นะคะ แล้วก็ตัวไข่เจียวนะคะ ก็มีข้าวด้วยนะคะที่กิน อันนี้ทั้งโต๊ะนี่กิน2คน
อร่อยเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ วันที่9แล้วนะคะ วันที่9เดือน4นะคะ
กินตัวสลัดเหมือนเดิมนะคะ ตอนเที่ยงก็กินข้าวไข่พะโล้ค่ะ
นี่นะคะ ก็มากินมื้อเย็นกันนะ เป็นแบบกินร้านส้มตำยำลาบน้ำตกนะคะ สั่งไปเมื่อกี้มียำวุ้นเส้น มีอะไรอ่ะ ส้มตำกุ้งนะคะ คะน้าใส่คะน้า แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็พอกินเสร็จนะคะก็มาเซเว่นมาตุนขนมเนาะ แล้วก็ตุนนมจืดแล้วก็ snack นะคะ ของทานเล่นแบบอบกรอบ แล้วก็นี่นะคะ ซื้อฟาร์มเฮาส์กลับไปกินที่บ้าน ก็ซื้อกล้วยนะคะ อันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วเราก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจอยอยากกินขนมนะคะ แล้วก็อยากกินพวกถั่วลันเตาที่แบบจอยชอบกินอยู่เนาะ มันเป็นแบบ คล้ายๆ bun ๆแต่เป็นลักษณะแบบอบกรอบ ถามว่าหิวไหม ไม่ได้หิวนะ ถั่วแอลมอนด์ไม่ใช่อะไรวะ วอลนัทอะ วันที่ 10แล้วทุกคน เพิ่งตื่นนอนนะแบบ ตื่นเกือบ10 โมง ก็ ขอกินนี้หน่อย หิวอะ ก็มื้อเที่ยงนะคะ เรากินเช้ารอบบ่ายเลย ก็คือกินตัวสลัดน่องไก่นะคะ
ก็ต้มไข่ด้วยสำหรับใส่สลัดเนาะ
แล้วก็ใส่ไข่ต้ม2 ฟอง กินกาแฟอเมริกาโน่ดำ ไม่ใส่น้ำตาล ก็กินตัวชาบูนะคะน้ำดำนะคะ อันนี้กิน3คนค่ะ แล้วก็ไปเจอกันวีคถัดไปเลยจ้า บ๊ายบาย